ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกม Cabal เนี่ยเพื่อนๆสามารถทิ้งไว้ได้ใต้คลิปนี้หรือว่าในคลิปอื่นๆของช่องเรานะครับเดี๋ยวจะทำการรวบรวมมาตอบคำถามให้นะครับคลิปนี้คือการรวบรวมคำถามที่เพื่อนๆได้ถามเอาไว้มาตอบคำถามเป็น Q and A ของเกม Cabal นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะครับสามารถถามได้หมดเลยนะก่อนที่จะรับชมคลิปนี้กันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดมา enjoy กันได้นะครับในส่วนของคำถามแรกนะครับที่มีคนถามเข้ามานะครับเมื่อประมาณ สาม สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือ มีคำถามประมาณว่าตัวบอสนะครับตัว monster เนี่ยตี player ด้วยค่าเจาะเกราะหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือถ้าตามที่ผมเข้าใจก็คือคำถามก็คือว่าตัวบอสตัว monster เนี่ยมีค่าเจาะเกราะหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวเกม Cabal นะครับไม่ได้มีตัว database ที่ชัดเจนนะครับว่า monster ในแต่ละตัวเนี่ยมีพลังโจมตีเท่าไหร่มี defense เท่าไหร่มีพลังป้องกันค่า damage reduce ค่าปฏิเสธ critical rate เท่าไหร่นะครับพวก status ภายในพวกเลือดพวกเนี้ยมันไม่ได้มีบอกชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่า สิ่งที่เราสามารถรับรู้ได้นะครับก็คือการทดสอบที่เคยเกิดขึ้นจากช่องเราเองนะครับก็คือผมเคยทำการทดสอบโดยการใช้ตัว charm นะครับที่มีค่าปฏิเสธเจาะเกราะนะครับตอนนั้นเนี่ยเราได้ทดสอบนะครับด้วยอาชีพ Force Shield นะครับใส่ charm ปฏิเสธเจาะเกราะไปตีบอส map นะครับซึ่งผลการทดสอบก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าพลังป้องกันที่เราได้รับหรือว่า damage ที่เราได้รับจากบอสเนี่ยมันค่อนข้างลดลงนะครับความหมายก็คือว่าบอสตีเราเบาลงนะครับหลังจากที่ผมมีค่าปฏิเสธเจาะเกราะเพิ่มขึ้นนั่นเอง ก็ในทางกลับกันนะครับก็หมายความได้ว่าตัวบอสเนี่ยอาจจะมีค่าเจาะเกราะนะครับทำให้ damage นั้นเนี่ยที่เราได้รับเนี่ยมันลดน้อยเบาลงนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าด้วยความที่ตัวเกม Cabal เนี่ยไม่ได้บอกชัดเจนนะครับว่าบอสตัวไหนมีค่า status อะไรยังไงบ้าง ซึ่งมันก็อาจจะหมายความว่าไม่ใช่บอสทุกตัวนะครับที่จะมีค่าปฏิเสธเจาะเกราะแต่ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับบอสในดันใหญ่ๆเช่นแบบเทมปัสขึ้นไปอย่างเงี้ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีค่าเจาะเกราะแทบทั้งสิ้นเลยนะครับลองใส่ rune ปฏิเสธเจาะเกราะหรือว่าใส่ charm ปฏิเสธเจาะเกราะอย่างเงี้ยนะครับไปลองเทียบ damage หรือว่าไปลองทดสอบดูได้นะครับส่วนตัวทำให้การทดสอบพวกนี้นะครับได้ข้อสรุปว่าคิดว่าบอสกับ monster ในดันสูงๆมีค่าเจาะเกราะใส่ player เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัว charm ปฏิเสธเจาะเกราะเนี่ยมีราคาสูงขึ้นด้วยนะ คำถามถัดมานะครับผมเมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ที่แล้วนะครับถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีเนี่ยเล่น Force Shield หรือ Blader ดีนะครับสองอาชีพนี้อย่างที่เคยแจ้งให้ทราบไปว่ามันเป็น สอง อาชีพที่มีความโดดเด่นแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยนะครับอาชีพหนึ่งเนี่ยเป็นอาชีพที่โคตรถึกนะครับ Force Shield เนี่ยเป็นอาชีพที่ถึกมาก คือต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ถึกที่สุดในเกมแล้วแหละนะครับส่วน Blader เนี่ยเป็นอาชีพที่ damage หนึ่ง หนึ่ง กับบอสได้ดีที่สุดในเกมนะครับอย่างที่เห็นได้ชัดว่า สอง อาชีพนี้มีความแตกต่างกันค่อนข้างอย่างชัดเจนนะครับคือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆลังเลที่จะเล่น สอง อาชีพนี้นะครับให้เลือกตามสไตล์ความชอบก่อน อยากเล่นเป็นตัวแท้งยืนรับ damage ยืนชน damage นานๆหรืออยากเล่นเป็นตัวทำ damage ที่สามารถปิด damage ได้ไวนะครับแต่ว่าในมุมมองของกรณีที่เป็นสายฟรีนะครับส่วนตัวมองว่า Blader เล่นได้ง่ายกว่า Force Shield นะครับเหตุผลก็เพราะว่าโอเค Force Shield มันมีพลังป้องกันสูงยืนถึกยืนชนบอสได้นานนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเราไม่มีไอเทมไป support มากพอเนี่ยมันจะไม่สามารถจบดันได้นะครับ คือดันบางดันที่หลัง ร้อยสามสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ถ้า damage น้อยมากๆเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการจบดันเป็นชั่วโมงเลยก็มีนะครับ แต่ Blader เนี่ยมันอาจจะพอถูไถได้ด้วยการกด buff กดอะไรพวกนี้นะครับทำให้ค่าความถึกเนี่ยเป็นปัจจัยรองที่ Blader สามารถชดเชยได้ง่ายกว่า damage ของ Force Shield นั่นเองนะครับคำถามถัดมานะครับเมื่อประมาณ สิบเอ็ด วันที่แล้วนะครับระหว่าง Blader กับ Gladiator ถ้าจะไปฟาร์มดันระดับเขาหักตัวไหนใช้งบน้อยสุดครับ จริงๆนี่ต้องบอกว่าคำถามของ Blader นี่เป็นที่นิยมมากนะ Blader กับ Gladiator นะครับ อันนี้อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยทำการทดสอบเป๊ะๆ แล้วก็ไม่เคยนั่งเอาตัวละครที่ลงทุนเท่ากันมากางงบประมาณดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องพูดถึงข้อดีของแต่ละอาชีพกันก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆลองพิจารณากันดูนะครับ Gladiator เนี่ยเป็นอาชีพที่ตีมอนกลุ่มได้ดีนะครับ damage จบบอสได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็คือยืนถึกนะครับยืนทนแล้วก็เคลียร์มอนกลุ่มได้ดีกว่า Blade นะครับ แต่ Blade เนี่ยมีข้อดีหลักๆเลยคือเป็นอาชีพที่มี damage สูงมาก สามารถปิดบอสได้ไวได้ง่าย คือการปิดบอสได้ไวด้วย buff ของของ Blader เนี่ย มาทำให้ Blader เนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องพึ่งพาไอเทมมากขนาดนั้น เพราะว่าเขามี buff ช่วยเขามี damage ที่สูงอยู่แล้ว แต่ว่าเขาอาจจะขาดพลังป้องกันทำให้มี damage แรงแต่ตีบอส เขาเรียกว่าตีบอสได้เลือดลดเยอะจริง แต่ตัวเองก็อาจจะตายด้วย ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย Blader มันยังมี skill เอาตัวรอดส่วนอื่น เช่น skill ดูดเลือดนะครับที่เป็น Vampiric Movement นะครับหรือว่า skill หลบนะครับ Complete Evasion นะครับหรือว่าในส่วนของยาหลบก็สามารถกดชดเชยได้ แล้วก็ในส่วนของ buff ปีกอะไรพวกนี้นะครับ เวลาเรากดเนี่ยมันสามารถบริหารนะครับทำให้ Blader เนี่ยสามารถยืนชนบอสได้จนจบ Battle Mode ได้ง่ายนะครับแต่ถ้าในทางกลับกันเปรียบเทียบกับ Gladiator นะครับบางทีเนี่ยอาจจะรีด damage ได้จริง แต่ว่ามันรีด damage ได้ไม่ไหวเท่า Blade แน่นอนนะครับ อาจจะยืนถึกยืนทนได้นานกว่า Blade นะ แต่ว่าอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าเปลี่ยน Battle Mode บ่อยกว่า หมายถึงว่าแบบหมดแล้ว Battle Mode เนี่ยอาจจะยังไม่ตายอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคำถามนี้วิเคราะห์ออกมาเป็นงบประมาณที่ใช้น้อยกว่าส่วนตัวนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยมานั่งกางงบว่างบ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน เนี่ยแต่ละอาชีพได้อะไรยังไงเท่าไหร่บ้าง เพราะว่าไอเทมมันราคาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Blader กับ Gladiator นะครับถ้าลงเขาหักส่วนตัวผมมองว่า Blade ใช้งบน้อยกว่า แต่คำว่างบน้อยกว่าในที่นี้สำหรับดันเขาหักเนี่ยก็ยังเป็นงบที่ค่อนข้างสูงอยู่ดีนะครับเพียงแต่ว่าถ้าถามผมในกรณีนี้ผมรู้สึกว่า Blader ใช้งบน้อยกว่า และลงได้ปิดบอสไวกว่า Gladiator จะได้เปรียบในเรื่องของการยืนชนมอนกลุ่มนะครับยืนโดนลุมตายยากปล่อยจอยได้ แต่ Blader เนี่ยอาจจะต้องกังวลนิดนึงตอนที่โดนลูกน้องลุมตี อาจจะต้องหาจุดยืนดีๆ แต่อย่างที่บอกครับ Blade มี buff มี skill ที่สามารถเอาไปพลิกแพลงตรงนั้นได้เช่นกัน patch นี้มีแค่ชุดบวกแปดฟรีที่ได้จาก quest นะครับ ควรหาตังค์จากดันไหนดีนะครับเลเวลร้อยสามสิบ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เกม Cabal เนี่ยมี dungeon ไม่เยอะนะครับ ถ้าเราลองไล่ย้อนลงมาจากเลเวลร้อยสามสิบ ลงมาเนี่ยมี dungeon ไหนที่สามารถลงได้บ้างนะครับ ซึ่งในดันที่คนส่วนใหญ่นิยมกันก็ตั้งแต่ ร้อยยี่สิบ ลงมาถูกไหมเราตัดดัน ร้อยสามสิบ ทิ้งไปเลยนะครับ ร้อยยี่สิบห้า ตัดทิ้งไปเลย เพราะจะเหลือแบบดัน ร้อยยี่สิบ ร้ ร้อยห้า นะครับ หนึ่งร้อยสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบห้า เจ็ดสิบห้า อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งมันเป็นระดับที่ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่ามันเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าตัวดันนะครับในเกมที่มันมีเนี่ยมันมีแค่นี้ ถ้าตัวเลือกเป็น dungeon ที่ดีที่สุดที่ผมนึกออกตอนนี้คือดัน เจ็ดสิบ กับดัน เก้าสิบห้า ดัน เก้าสิบห้า เนี่ยกำไรตรงตัวมันจะไม่มีแต่ว่ามันจะไปได้พวกการ์ดบอสนะครับ ถ้าเรามีปาร์ตี้หรือว่าเราสามารถ on สองจอพร้อมกันได้เนี่ยเราสามารถลงเพื่อหาการ์ดบอสและโครงข่ายการ์ดบอสได้ แต่โอเคการ on สองจอเป็นเรื่องที่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นทางเลือกถัดมาก็จะเป็นดัน เจ็ดสิบ ดัน เจ็ดสิบ เนี่ยจะเป็นดันที่ต้นทุนน้อยนะครับใช้งบน้อยลงได้เรื่อยๆ ข้อดีคือมันถูก แต่ว่าข้อเสียคือของมันก็ถูกด้วย อีกเรื่องนึงที่ผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจก็คือดันแจเลเวลสามเลเวลสี่ซึ่งดันแจพวกนี้เนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงสำหรับตัวละครที่เลเวลน้อยแต่ว่าผมเชื่อว่ามันสามารถที่จะพอหาเงินได้บ้างนะครับแต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าแนะนำนะครับให้อดทนอีกนิดนึงให้เลเวลตัวเองทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ไปแล้วก็ไปลงดันงู normal นะครับจะทำเงินได้ดีขึ้นมากๆนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นคำถามเมื่อ สิบ วันที่แล้วผมไม่แน่ใจว่าณปัจจุบันเนี้ย เพื่อนๆที่ถามคำถามนี้มาเนี่ยจะเลเวลเกินหนึ่งร้อยสามสิบ ไปหรือยังนะครับอันนี้ขออภัยด้วยนะคำถามถัดมาครับผมก็คือหลังจากแปลง Battle Mode แล้วเนี่ยเราสามารถถอด charm ที่เพิ่มระยะเวลา Battle Mode เปลี่ยนไปใส่ charm อื่นได้ไหมเพื่อเพิ่ม damage reduce อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นก็คือความหมายก็คือสมมติเรามี charm บวกเจ็ดที่เพิ่มระยะเวลา Battle Mode ประมาณนึงแล้วถ้าสมมติว่าเรากดแปลง Battle Mode แล้วเราเปลี่ยนนะครับไปใช้ charm ที่แบบได้ค่าปฏิเสธเจาะเกราะหรือค่า damage reduce เนี่ยระยะเวลา Battle Mode นะครับจะหายไปหรือเปล่าอันนี้ต้องขออภัยเลยว่ายังไม่เคยทดลองเหมือนกันนะเพราะว่าปกติเวลาใส่ก็จะใส่ยาวเลยเพราะว่าเวลาสลับไปเปลี่ยนเนี่ยบางทีมันมือมันชอบลั่นนะครับแต่ว่าถ้าในความรู้สึกนะครับปกติแล้วนะครับค่าที่มันส่งผลไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับยกเว้นไอเทมจะเป็นไอเทมหลักเช่นอุปกรณ์สวมใส่เช่นอาวุธอย่างเงี้ยถ้าเราเปลี่ยนระหว่างทางนะ Battle Mode มันจะหายถูกไหมแต่ว่าตัว charm เนี่ยมันไม่ใช่ไอเทมที่เปลี่ยนแล้ว จะส่งผลต่อการแปลงร่างของตัวละครเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าค่า status นะครับพวกเวลา Battle Mode เนี่ยมันจะไม่ถูกลดลงเพราะว่ามันมันได้ถูกเพิ่มไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าใครที่ได้ทดสอบเพิ่มเติมแล้วหรือได้ลองแล้วยังไงสามารถคอมเมนต์ชี้แจงเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้สามารถ เสริมข้อมูลได้ส่วนคำถามถัดมาอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมีคนถามไว้เยอะเลยแหละนะครับคือช่วยทำอาชีพ Dark Mage Force Shield Force Gun หรือว่า Wizard แบบเจาะลึกหรือว่าคลิปเจาะตื้นที่เราทำเป็นแบบวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อยของอาชีพเหล่านั้นได้ไหมนะครับคำตอบนี้คือได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับยกยอดพวกนี้เนี่ยไปเป็นคลิปแยกเฉพาะตัวเพื่อที่จะได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นเนาะยังไงขอให้อดใจรอกันนิดนึงครับแต่ว่าอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากอาชีพที่ทำไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีคลิปมาเสริมเพิ่มเติมแน่นอนนะครับหรือแม้กระทั่งอาชีพที่ทำไปแล้วเองเนี่ยถ้ามีข้อมูลอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวมีมาเสริมให้แน่นอนเหมือนกันนะครับยังไงก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็จริงๆเดี๋ยวจะมีหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจก็คือดันที่น่าฟาร์มสำหรับตัวละครที่มีเลขแดงน้อยกว่า ห้าพัน นะครับจริงๆคำตอบเนี้ยคลิปนี้เนี่ยผมว่ามันก็ใช้คู่กันกับดันหน้าฟาร์มที่เราทำเป็นไฮไลท์ไปแล้วได้แต่ว่าอยากจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรที่อยากถามไม่ให้ทำเป็น คิว แอนด์ เอ แบบนี้ก็ทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับผมรู้สึกว่าตอบเป็นคำพูดน่าจะเข้าใจได้ง่ายแล้วก็เราจะสื่อสารอารมณ์กันได้มากกว่าเป็นข้อความเป็นตัวหนังสือเนาะยังไงก็ฝากด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ